สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาตกกะพงบุฟเฟ่นะครับ วันนี้มาอยู่ที่บ่อ อาณาจักรบ่อตกปลาอ๊อดอ๊อดฟิชชิ่งก็ไม่เคยมาที่นี่นะครับ ก็จะมาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างที่บ่ออ๊อดอ๊อดนะครับ ก็ เห็นว่าเปิดทุกวันนะครับ วันละ 300 บาท ลงปลาทุกวันประมาณ 50 โลนะครับ ตั้งแต่ไซส์ 7 ถึงไซส์โล นะครับ ก็ มีนานานักตกปลามากันพอสมควรครับ ก็อย่างว่านะครับหนึ่งในช่วง การระบาดของโรคด้วย แล้วก็ บ่อก็เปิดหลายบ่อเหมือนกัน ก็ วันนี้ก็ค่าคัน 300 บาทนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเอาชีวิตรอดหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยมานะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าปลากินตรงไหนกินอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ลองมาค้นหากันดู ฝากนะ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนผลงานวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับบรรยากาศบ่อตกปลาอาณาจักรอ๊อดอ๊อดฟิชชิ่ง มาแล้วแต่ไม่รู้ว่า จะได้ปลาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ 10 นาทีนะครับวันนี้นะครับผมก็จะใช้ หัวจิก 10 กรัมนะครับ ตอนเช้า กับปลายางซีแมนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นใบสปรินท์ นะครับไม่ใส่เบ็ด3ทาง นะครับ เพราะว่า เรียกว่าลอกมาจาก น้าที่เจอกันที่บ่อคราวที่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ยังไม่เคยใช้ที่บ่อนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูกันครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที แรกของบ่อเดินแล้วครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ กับข้างๆตลิ่ง เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ มันไม่เดือดนะครับ ขึ้นมาประมาณ 4-5 ตัว นะ สำหรับผมก็โดนกระตุกไปทีเดียว แล้วก็ไม่มีอีกเลย ตอนนี้ก็โหลดเหยื่อเล็กลงมาแล้ว ก็ยังใส่เป็น ใบหลิวอยู่นะครับ งานละเอียดนะครับวันนี้ ต้องค้นหากัน อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันลงด้วยนะครับ น้ำอาจจะเปลี่ยนนิดนึงปลาก็เลย กัดยากหน่อย ตอนนี้ 9:30 แล้วนะครับ ก็ โหลดเหยื่อเล็กลงมาเรื่อยๆยังไม่โดนเลย ตอนนี้ก็ใช้ ยิกยิกรัวนะครับ ที่บ่อทอดนี่เขามีตกปลา เกล็ดด้วยนะครับปลาทับทิม เฮ้ย
ขาดเลย
เอาขาด
เล่นก่อนก็ได้นะปลายังไม่หมด ใจเย็นนะใจเย็นกัดยาก เล่นให้หงายไปเลย
<laughs> ผมกลัวมันจะขาดไม่ใช่อะไร
ไม่ถ้าติดยังไงไม่มีขาด
<laughs> เรียบร้อยรอดแล้วกาแลนครับ
เห็นเมื่อเช้าเนี่ยเอา
กาแลน ยิกยิกรัว
ยิกป่ะ ยิกไหม
ยิกยิกรัว เมื่อเช้าก็อันนี้แหละ ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ รอดแห้วแล้ว จากยิกยิกรัวสีดำเกล็ด ค้นหาตั้งนาน กว่าจะได้ตัว ค่อนข้างกัดยากนะครับวันนี้ หลายๆคน นะหลายๆคนก็บอกว่ากัดยากนิดนึง ผมก็ตอนแรกก็ว่าจะกลับแล้ว มันได้ตัวอะไรอยู่อีกหน่อย นี่ครับได้ตัวที่สองแล้ว GT ยิกรัวสีดำเกล็ด ปลากัดลืมถ่าย ตอนขึ้นมาก็แล้วกัน ที่ สองตัวแล้ว ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะกับการมาตกปลากระพงบุฟเฟ่ที่ บ่อตกปลาอาณาจักรอ๊อดอ๊อดฟิชชิ่งนะครับ ได้มาทั้งหมด 2 แต้มนะครับจากยิกยิกรัวช่วยไว้ได้นะครับขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็มาได้เอาตอน บ่ายโมงและช่วงบ่ายแล้วตอนเช้านี่ ไม่มีอะไรมากระทบเลยนะครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้ว ก็ เดินทางกลับบ้านไกลหน่อย นะครับ ก็เลยต้องรีบกลับก่อน วันนี้ ปลาก็กัดยากนะครับ นานาหลายคนที่นั่งตกอยู่ด้วยกันก็พูดคุยกันนะครับก็ ค่อนข้างกัดยากอาจจะเป็นเพราะ เมื่อคืนฝนมันตกด้วยนะครับก็ ถือว่าโอเคครับปลาสวย นะครับไซส์ดี ไม่มีแผลนะครับ ก็ ก็พอเอาตัวรอดไปได้ในวันนี้นะครับ กับค่าคัน 300 บาท ใครสนใจก็มาได้นะครับ อาณาจักรอ๊อดอ๊อดลองไป search ดูเอานะครับ เขาเปิดทุกวัน วันละ 300 บาท ลงปลาวันละ 50 กิโลทุกวัน ถ้านานาคนไหนสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับ วันอื่นๆอาจจะกัดดีก็ได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า ว่าจะไปที่ไหน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ